สวัสดีครับนี่ก็คือกิจกรรมชิงดาวของ Suzuran นะครับผมกิจกรรมก็คือรายอาทิตย์หนึ่งเราจะมาชิงดาวกันระหว่าง1ดาว กฎกติกาก็คือห้ามขึ้นสะพานนะครับถ้าลงน้ำแล้วห้ามขึ้นน้ำเจอกันที่หนองน้ำแล้วซัดกันเลยครับผมแบบอยากกินไก่ กรรมการมีค่าละ1คนครับผม ตอนนี้กรรมการฝั่งโน้น
วางแต้มพี่เลย
ตอนนี้นะครับผมฝั่ง A ครับผมก็มีใบสันเวล47ใบสัน56แมว75ตอนนี้มีแกะโดนเล่นแกะทำเหี้ยอะไรสงสัยฝั่งนู้นจะได้ดาวไปแดกตอนนี้แมว75อย่างรุงไอซ์ครับผมไม่ยอมครับผมทำอะไรครับไม่ยอมแต่นั่งเฉยๆตอนนี้รุงไอซ์โดนลิงครับผมตอนนี้ลุงไอซ์โดนเก็บไป นะครับผมก็เหลือที่อะไรมั่งเนี่ยเหลือใบสันเอาไว้แจกแต้มแล้วมึงมาเล่นกูทำไมกูไม่เข้าใจ มึงมาเก็บ RP หรือยังไงโอ้ยไอสัตว์เก็บมาหน้ากูนะ ตอนนี้ฝั่งผมเหลือใคร เหลืออะไร รู้สึก Q2 จะได้ไปนะครับวันนี้ โอ้โห กรรมการไม่สามารถช่วยอะไรได้ครับผม ฝั่งนู้นได้ดาวไปครับผม สมาชิกที่เข้ามาจบครับผมสำหรับการชิงดาวในรอบนี้